ฮัลโหล
Hi สวัสดีค่ะ
กอล์ฟนะครับ แล้วก็คุณพี่เชอรี่นะครับ แล้วก็คุณลูกกอล์ฟนะครับ วันนี้มีชายหนุ่มคุณอเล็กซ์แรนโดเนาะ
ครับผม
และนี่คือทุกท่านนะคะที่มาร่วม Little Big Lunch ค่ะ
Lunch
สวัสดีค่ะ
เดินมาแล้วค่ะ เปิดมาแล้ว ทุกคนคะใจเย็นๆลูกกอล์ฟจะบอกว่านี่เป็นงาน Little Big Lunch นั่นหมายความว่าลูกกอล์ฟจะกินข้าวแล้วคุยไปด้วยแล้วนะคะ
Environmental Education Center นะครับ แล้วก็ปีนี้เราก็ได้เริ่มโปรเจกต์กอดป่ากอดทะเล ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เราจะเดินทางหลาย ๆ จังหวัดบรรยายให้ความรู้กับคนท้องถิ่น
Bon appétit นะคะทุกท่านแล้วก็ขอบคุณนะคะที่เชิญเข้ามาร่วม VIP Lunch อันนี้นะคะ ดีใจที่ได้เห็นหลาย ๆ คนที่ทำงานสิ่งแวดล้อมด้วยกัน ขอบคุณ Little Big Green ดีใจจังเลยที่คนอื่น ๆ ก็ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่สุรัตน์คะตอนนี้พี่สุรัตน์ทำอะไรอยู่คะ
ครับผมเป็นอาจารย์เป็นคณบดีอยู่คณะสิ่งแวดล้อมมหาลัยเกษตรศาสตร์ครับทำยังไงให้คนทุกคนเข้าใจในสิ่งแวดล้อมและอยู่กับสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน อันนี้คือหน้าที่ที่ของผมทำและทำมาตลอด 30 ปี 40 ปีที่ผ่านมา เราก็ยังอยากที่จะส่งต่อไปให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยถัดไปว่าเฮ้ยมาช่วยกันนะทำด้วยกัน
ลูกก็อยากถามพี่สุรัตน์นิดนึงว่านี่เป็นการมาทานข้าวเที่ยงแบบครั้งแรกกับคนที่เป็นแบบทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมาในเมืองไทยไหมครับ
ครั้งหนึ่งอาจจะเคยมีแต่เป็นคนต่างชาติด้วยก็คือเป็นประชุมนานาชาติเป็น World Environmental Education Congress ที่จัดประเทศไทยเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้ว
มาทานข้าวเที่ยงกับคนที่เป็นแบบทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมาในเมืองไทยไหมครับ
ใช่
เยอะขนาดนี้เลย เยอะที่สุดเลยไหมคะ
ใช่
จากแพลตฟอร์ม Moreloop ค่ะ เราเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมเอาผ้าเหลือจากระบบอุตสาหกรรมอะค่ะ
Moreloop work มากนะครับจุฬา Zero Waste เป็นลูกค้า Moreloop มาหลายปีแล้ว
ขอบคุณจุฬา Zero Waste เลยค่ะ เป็นลูกค้ากลุ่มแรก ๆ เลย นี่ลูกค้าเราหลายคนเลยค่ะ Environment
ใช่ Environment เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามีอีกหลายโปรเจกต์ร่วมกัน
ยินดีเลยค่ะ มาร่วมใช้ทรัพยากรกันค่ะ
คุณโอตอนนี้ทำอะไรอยู่คะมาเลยค่ะ
จริงๆ เป็นองค์กรแบบเอกชนนะคะ เป็น dealer รถยนต์นะคะ ส่วนร่วมที่ได้เข้าโครงการกับ Little Big Green ก็คือทำตัวกระป๋องอลูมิเนียม can ที่เอามาใช้ในองค์กรก็ถึงแม้ว่าแบบมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้แบบ Big Impact มาก แต่เราเชื่อว่าขอเราริเริ่มแล้วก็เป็นเสียงสะท้อนออกไปให้ทุกคนที่เห็นนะคะ ซึ่งตอนนี้มันพอมันมาเริ่มใช้คนลูกค้าที่เข้ามาเขาก็เริ่มมีคำถามแล้วเราก็ educate คนในองค์กรให้ความรู้กับลูกค้าไปด้วยว่ากระป๋องนี้มันทำอะไรได้บ้างแล้วมันแบบมัน endless recyclable ได้ 100%เลยก็เราก็แบบยินดีมันมีองค์กรอย่างเราที่แบบยินดีที่จะ invest ตรงเนี้ยสำหรับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่เสมอขอบคุณมากค่ะที่เชิญมาวันนี้ค่ะ
หน่อยนะคะจาก TBC Ball นะคะเราก็เป็นคนผลิตกระป๋องอลูมิเนียมต้องขอบคุณ ทุกคนเลยจริงๆนะคะที่ติดตามเราเราก็สัญญาค่ะว่าเราจะทำเรื่องดีๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างตัวนี้ค่ะ น้ำตัวสู้ๆนะคะ ที่เราก็ร่วมมือกับทาง Little Big Green นะคะ กับบริษัทผู้ผลิตเครื่องดื่มเจ้าหนึ่งนะคะ ก็ไปร่วมบริจาคให้กับผู้ประสบภัยโควิดนะคะ เรื่องเหล่านี้จะมีต่อๆไปแน่ๆนะคะ
หวานนะคะ เดิมอยู่ที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงกับปิดทองหลังพระเนี่ยมาตลอดเลย และล่าสุดเนี่ยมีโครงการส่งพลาสติกกลับบ้านกัน มันมีขยะพลาสติกเนี่ยเพิ่มขึ้นจากวันละ 5,500 ตันเนี่ยกลายเป็น 6,300 ตันเนี่ยค่ะ เราจะทำยังไง จริงๆแล้วมันก็จำเป็นต้องใช้ แต่ว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับวิธีที่เราจัดการกับมัน เพราะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ได้ทันทีและได้ง่าย ๆด้วยก็คือจัดการแยกมัน และเสร็จแล้วก็เอาไปส่งที่ drop point ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากตอนนี้ต้องบอกว่ามันหลังจากทำมาแค่ 3 อาทิตย์เนี่ยมันทำให้เห็นว่าจริงๆ แล้วคนอยากมีส่วนร่วมเยอะผู้บริโภคจัดการกับพลาสติกของตัวเองค่อนข้างดีมากเลย แล้วก็มี feedback มาให้เราปรับปรุงอะไรมากมายเลยค่ะ คนให้ความสนใจแล้วก็มีส่วนร่วมดีมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนค่ะจากเพจ Refill Station ค่ะ ก็เป็นร้านชอบเรียกว่าร้านไม่สะดวกซื้อค่ะ เพราะว่าคนต้องเอาขวดเอาบรรจุภัณฑ์มาเติมเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็อ้อมนะคะจาก Greenpeace สำหรับส่วนงานที่อ้อมทำก็จะเป็น Ocean Campaigner อะค่ะ
พี่ดุ๊กค่ะ
สวัสดีครับดุ๊กนะครับอยู่ที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงครับ
อาจารย์วินค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านก็วินนะครับ จากโครงการจุฬา Zero Waste แก้ปัญหาเรื่อง Single Use อะไรทั้งหลาย
เพิร์ดนะครับจาก Ad Addict นะฮะณวันนี้ครับตลอดทั้งเดือนของ Ad Addict ในเดือนนี้ครับ เราจะทำเป็น Environmental Month
คุณแพร Refill
ได้พอดีวันนี้ Refill มากัน3คนนะคะมีแอน
ได้เลยมีคุณแอนเนาะแล้วก็มีใครอีก
ค่ะ
โอเคพี่ลูกกอล์ฟเคยเจอกุ้งกี่ที่ร้าน
ใช่ใช่
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ชื่อธนวรรณแบนดอนเรียกชื่อเล่นว่าแบมนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของโครงการของสหภาพยุโรป EU เนี่ยนะคะ โครงการชื่อว่า European Union Policy and Partnership in ASEAN ยุโรปให้ความสำคัญมากเรื่องนี้ แล้วก็ยุโรปให้ความสำคัญมากกับความร่วมมือกับประเทศไทย เขาทำงานกับรัฐบาลแต่โครงการแบมบอกได้เลยว่าเน้นร่วมมือกับภาคประชาสังคม ภาคเอกชน แล้วก็กับทุกๆท่านที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะ นี่คือเป้าหมายของเรา วันนี้หน้าที่ในการหา partnership จบแล้วค่ะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ <laughs> My mission is accomplished. Thank you so much หลังจากนี้หวังว่าเราคงจะได้ติดต่อกันแลกเบอร์กันอะไรอย่างนี้
โอเคตอนนี้สบายดีนะคุณเปรม
แม่ขอถามว่านี่คือการเปิดตัวครั้งแรกปะคะ
เปล่านะครับจริงๆผมไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้เปิดคือไม่ได้พยายาม present จริงๆว่าเพจลุงซาเล้งก็จะว่าทำอะไรดีผมก็ยังงงๆตัวเองอยู่คือเพจลุงซาเล้งครับมันเกิดมาจากการที่ว่าผมพื้นฐานเดิมเนี่ยผมเป็นทำธุรกิจรีไซเคิลของที่บ้านครับก็คือรับซื้อของเก่านั่นเองแต่เราก็รู้สึกว่าคนทั่วไปครับในประเทศไทยหรือว่าในทั่วโลกก็ตามเนี่ยเขาเข้าใจคำว่าการแยกขยะผิดเราจะเข้าใจการแยกขยะแค่ว่าเอามาใส่ลงถังที่ถูกสี เฉยๆซึ่งความจริงแล้วการแยกขยะนะมันไม่ใช่แค่การแยกใส่ถังหรือว่าอะไรแต่มันคือการแยกเพื่อคนอื่นไปใช้ต่อได้ครับมันเป็นการที่เราต้องขยายความเข้าใจของการแยกขยะให้มากขึ้นซึ่งผมพออยู่ในธุรกิจเนี้ยอยากเอามาสอนอยากเอามาบอกคนทั่วไปว่ามันควรจะทำยังไงนะมันถึงจะแบบเอาไปรีไซเคิลได้จริงๆเราจะทำโพสต์เกี่ยวกับการแยกขยะตอนนั้นตั้งไว้ว่าเราจะแยกขยะวันละชิ้นปีนึงอันนี้คือไอเดียของเพจครับว่าไม่เป็นไรไม่มีคนไลค์ไม่เป็นไรเราจะมาแยกเล่นๆของเราก็ทำไปเรื่อยๆครับก็เห็น feedback เริ่มกลับมาว่าเฮ้ยมีคนสนใจเหมือนกันนะมีคนแบบเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มทำตามมันเหมือนว่าเราจะหยิบอะไรดีนะที่เกี่ยวกับขยะมาทำให้คนสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ
สวัสดีครับ ผมเอสนะครับจาก Greenery เป็นกลุ่มคนเล็กๆนะฮะเริ่มจาก 3 ปีก่อนกลุ่มคนเล็กๆ ที่มีความเชื่อว่าการบริโภคอย่างยั่งยืน การบริโภคอาหารที่ปลอดภัย การใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ มันสร้างความยั่งยืนกับโลกได้ อยากจะทำงานในคอนเซ็ปต์ของ Eat Good Live Green เราอยากให้คนมาใส่ใจเรื่องการใช้การกินที่ดีนะฮะ Eat Good นะฮะหรือกินดีหรือ Live Green ใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ Live Green ทำเว็บไซต์และเพจก็คืออยากจะทำให้คนเกิดคนรุ่นใหม่หันมาสนใจเรื่องการกินดี Green ดีมากขึ้นทำเนื้อหาให้เข้าใจง่าย ซึ่งคุณแอนก็เป็นหนึ่งในผู้เป็นนักเขียนบุกรุ่นบุกเบิกของเราด้วย แล้วก็เป็นคนที่ช่วยบุกเบิกแคมเปญที่เราทำต่อเนื่องปัจจุบันคือ Greenery Challenge เป็นเจ้าของไอเดียเด็ดๆนี้เลยนะครับทำมาเดินทางมา 3 ปี เราพยายามทำเนื้อหาให้คนเข้าใจง่ายทำตลาด Green Market เชื่อมโยงเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ให้เข้าถึงคนเมืองใจกลางเมืองจัดตลาดไป 24 ครั้ง เอาเกษตรกร100 กลุ่มจาก 33 จังหวัดขายของในกรุงเทพนะฮะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเขาไปประมาณ 7 ล้านบาท เป้าหมายหลักของเราคืออยากจะสร้างไลฟ์สไตล์ที่ยั่งยืนให้กับทุกคนนะครับ
ต่อไปคือคุณใหม่ Environment ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ใหม่เองค่ะ Environment ค่ะ ก็เป็น co-founder ของทาง Environment นะคะ Environment จริงๆก็มันเป็นเพจสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เป็นน้องใหม่นะคะ ฝากตัวกับพี่ๆทุกท่านด้วย
คุณหมิว Greenpeace
ก็คือท่านเมื่อกี้อะค่ะ ชื่อคุณอ้อม ซึ่งท่านทำเกี่ยวกับทะเลและมหาสมุทรส่วนหมิวอะหมิวทำเกี่ยวกับพลาสติกโดยเฉพาะ ซึ่งก็คือปีที่แล้วเคยไปเก็บขยะกับพี่ลูกกอล์ฟมาที่สงขลา
สงขลาคุณหมิว
ขอขายของเลยนะคะ ก็คือว่า Greenpeace อะค่ะ ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินกันบ้างเราเป็นองค์กรที่เราทำเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราทำเกษตรกรรมเชิงนิเวศ ทะเลและมหาสมุทรเกี่ยวกับอากาศ แล้วก็เกี่ยวกับพลาสติกนะคะ ตัวงานของหมิวอะค่ะหมิวเกี่ยวกับพลาสติกทั้งหมดที่อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับพลาสติก แล้วก็ทำทั้งในเชิงของการให้คนตระหนักในเรื่องมลพิษพลาสติก แล้วก็ทำทั้งในเชิงของ ผลักดันภาครัฐให้มีนโยบายหรือว่าระบบที่เอื้อให้มันเกิดการลดแล้วก็การแยกขยะค่ะ เพราะว่าเรามองว่าจริงๆแล้วประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมมันต้องไปด้วยกัน เพราะเรามองว่าถ้าจะให้ภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งผลักดันให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันอาจจะไม่ทันการต่อวิกฤตที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้
คุณบุ้งกี่ก่อน คุณบุ้งกี่ก็คือจาก Refill Station เหมือนกันใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะบุ้งกี่นะคะก็คือจาก
สวัสดีครับ
Better Moon Cafe ค่ะ ก็คือเราเป็น partner กับ Refill Station ค่ะ
โอเค
เราจะเป็น Eco Friendly Cafe แล้วเราก็มี Guest House ด้วยเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็คือ
เรา
ดีมาก อันนี้แนะนำเลยขอขายค่ะ ก็คือไปค่ะ ไปค่ะ
มาเลยค่ะยินดี
หาเลยค่ะพิมพ์เข้าไปค่ะ Better Moon Cafe แล้วไปค่ะ
ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ เราทำกระป๋องอะนะคะอลูมิเนียม เราเลือกที่จะซื้ออลูมิเนียมในการมาผลิตกระป๋องของเราเนี่ยจากแหล่งที่เป็นรีไซเคิลอลูมิเนียมเท่านั้น อันนี้ก็เป็นแบบจุดมุ่งหมายของเราเลยที่เราจะพัฒนาให้กระป๋องอะค่ะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อต่อไปแล้วก็มากขึ้นไปเรื่อยๆก็จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับ ท่านอื่นด้วยนะคะ ยินดีมากๆเลย
Little Big Green เกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าคือก็มี partner ที่ดีมากๆนะครับ คุณแหม่มคุณเบิ้ลนะครับ คุณหลินนะฮะคือก๊อฟจะทำงานนี้ไม่ได้เลย แล้วเราก็จะไม่มี Little Big Green เลย ถ้าเกิดว่าก๊อฟไม่มีน้องๆอีกหลาย ๆ คนที่อยู่ตรงนี้แบบช่วยดูแล เฮ้
ทีมงานเบื้องหลังค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย รู้สึกว่ามันดีมากๆเลย หวังว่าพวกเราคงจะได้ขับเคลื่อนหรืออะไรที่มันไปข้างหน้าแล้วเป็นรูปธรรมให้มากยิ่งขึ้นไปด้วยกันได้อีกนะคะ
เพจสิ่งแวดล้อมที่เราตามอยู่อยู่ดีทุกคนก็มาเจอกัน แล้วมันก็เป็นไลฟ์ที่ยาวนานได้มาเจอกันแบบเหมือนว่าแบบได้เป็นตัวเองกันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราได้เจออีกแน่นอนวันนี้ลูกกอล์ฟรู้สึกภูมิใจมากที่แบบ เรากับพี่เชอรี่เคยมาเจอกันแล้วก็เสนอโปรเจกต์ Little Big Green ให้กับพี่กอล์ฟแล้ววันนี้คือต้นไม้ของเรา1ปีมันก็โตขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่วันนี้ต้นไม้ Little Big Green มันมาเจอกับอีกหลาย ๆ ต้นอะไรเงี้ยคืออยู่แยกอะเราเป็นต้นไม้แต่พอรวมกันเราเป็นป่านึกออกไหมคะมันเลิศตรงนี้ไงโอ้ยมันเลิศตรงนี้
โอ้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
จบแล้วนะคะออกแล้วค่ะออกแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
บายบาย